อาหารที่ได้รับความสนใจในกลุ่มเด็กออทิสติก การควบคุมอาหารปลอดกลูเตนและเคซีนในเด็กออทิสติก Gluten Free Casein Free Diet หรือ GFCF การควบคุมอาหารปลอดกลูเตนและเคซีน เป็นแนวทางโภชนาการที่ได้รับความสนใจในกลุ่มเด็กออทิสติก โดยมีแนวคิดว่า การหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนประกอบของกลูเตนและเคซีน อาจช่วยลดอาการบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรม อารมณ์ และการทำงานของระบบทางเดินอาหาร 1. กลูเตนและเคซีนคืออะไร กลูเตนเป็นโปรตีนที่พบในข้าวสาลี ข้าวบาเล่ และข้าวไร อาหารที่มีกลูเตนได้แก่ ขนมปัง พาสต้า ซีเรียล และเบเกอรี่ เคซีนเป็นโปรตีนหลักในนมและผลิตภัณฑ์นม เช่น นมวัว โยเกิร์ต ชีส และเนย 2. ทำไมถึงควรงดกลูเตนและเคซีนในเด็กออทิสติก มีแนวคิดว่าร่างกายของเด็กออทิสติกบางคนไม่สามารถย่อยกลูเตนและเคซีนได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อโปรตีนเหล่านี้ถูกย่อยบางส่วน จะกลายเป็นเปปไทด์ที่คล้ายมอร์ฟีน หรือเอ็กโซฟีนส์ซึ่งอาจเข้าสู่กระแสเลือด และส่งผลต่อระบบประสาททำให้เกิดอาการเช่น พฤติกรรมสมาธิสั้น ปัญหาด้านการสื่อสาร ความไวต่อสิ่งเร้าเพิ่มขึ้น ปัญหาทางเดินอาหาร เช่นท้องอืด ท้องผูก หรือท้องเสีย 3. ประโยชน์ที่อาจเกิดขึ้นจากการควบคุมอาหาร GFCF แม้ว่างานวิจัยเกี่ยวกับอาหาร GFCF ในเด็กออทิสติก จะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่บางงานวิจัยพบว่าเด็กบางคนอาจได้รับประโยชน์เช่น พฤติกรรมสงบขึ้น สมาธิดีขึ้น พัฒนาการด้านการสื่อสารดีขึ้น ปัญหาระบบทางเดินอาหารลดลง อย่างไรก็ตาม ผลลัพธ์อาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล 4. อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงและอาหารทดแทน อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารที่มีกลูเตนหรือเคซีน ขนมปัง พาสต้า ซีเรียล นมวัว ชีส โยเกิร์ต และเนย คุกกี้ เค้ก และขนมอบ อาหารทดแทนปลอดกลูเตนและเคซีน ขนมปังจากแป้งข้าว พาสต้าไร้กลูเตน นมอัลมอนด์ นมข้าว ชีสมะม่วงหิมพานต์ ขนมอบที่ทำจากแป้งมันสำปะหลังหรือแป้งอัลมอนด์ 5. คำแนะนำก่อนเริ่มอาหาร GFCF ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ เพื่อให้แน่ใจว่าเด็กได้รับสารอาหารครบถ้วน เริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ลดกลูเตนและเคซีนทีละน้อย เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลง เฝ้าติดตามอาการ จดบันทึกพฤติกรรม อารมณ์ และปัญหาทางเดินอาหาร 6. งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยบางฉบับพบว่าเด็กออทิสติกที่รับประทานอาหาร GFCF มีการพัฒนาทักษะทางสังคม และพฤติกรรมดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันประสิทธิภาพของแนวทางนี้ แม้ว่าอาหาร GFCF อาจช่วยเด็กออทิสติกบางคนได้ แต่ก็ไม่ใช่แนวทางที่ได้ผลกับทุกคน ควรทดลองภายใต้การดูแลของแพทย์และนักโภชนาการ เพื่อให้เด็กได้รับโภชนาการที่เหมาะสมที่สุด
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ Vdo call ให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา